สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฟังชัดๆจากปากนุ่นวรนุช เกาเหลากับยุ้ยจีรนันท์หรือเปล่า หลังไม่ร่วมเฟรมกัน นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี เคลียร์ประเด็นคนจับโยงเกาเหลากับยุ้ยจีรนันท์ มโนแจ่ม ยันไม่มีอะไรในกอไผ่ เคยร่วมช่องกันแต่ไม่เคยเล่นละครด้วยกัน อาจจะไม่สนิทกันเป็นธรรมดา จู่ๆงานก็เข้าซะแล้วนะคะสำหรับสาวนุ่นวรนุชที่มีคนโยงว่าไม่กินเส้นกันกับยุ้ยจีรนันท์เพราะแม้ว่าทั้งสองคนจะไปงานแต่งงานของเคลลี่และน้องนายแต่กลับไม่เห็นทั้งคู่ร่วมเฟรมกันแต่อย่างใดทั้งนี้นุ่นได้ให้สัมภาษณ์กับนายเอนเตอร์เทนกรณีที่มีคนจับตามองว่านุ่นเองไม่ยอมร่วมเฟรมกับยุ้ยจนกลายเป็นถูกมองว่าผิดใจกันหรือเปล่านุ่นบอกว่าแต่ก่อนตนและยุ้ยอยู่ช่อง7เหมือนกันเป็นนางเอกร่วมช่องแต่ไม่เคยร่วมงานเล่นละครด้วยกันอาจจะมีเจอกันบ้างตามงานช่องงานอีเวนต์แต่ไม่ได้เจอกันบ่อยฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นลบส่วนในงานแต่งของเคลลี่เราไม่ได้เจอกันเลยเพราะตนอยู่ในงานแค่แป๊บเดียวและไม่ได้อยู่ใน after party เราไม่ได้เจอกันหลายปีแต่ไม่มีอะไรเลยจริงๆขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ